เนี่ยมันจะหนึบๆหน่อยนะ ไป ก็เป็นขนมหวานนะครับ เนี่ย ก็ ขนมชื่อว่า กาโตนะฮะ สวัสดีเพื่อน ทักทายกันอีกแล้วนะครับ ก็วันก่อนเนี่ยเรามากินขนมจีนนะฮะ เนี่ย ขนมจีน ก็คลิปเก่าผมถ่ายไปแล้วนะ ละแซเจ้าเก่ากายีตะลูแบเนี่ย ขนมจีนนะวันก่อนถ่ายละนะฮะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ ในคลิปนี้นะฮะคลิปเก่า แต่วันนี้เนี่ยจะมากิน ขนมอีกชนิดหนึ่งนะ คือวันก่อนเรามาเนี่ยมันไม่มีเขาไม่ได้ทำใช่ไหม เขาจะทำ สลับใช่ไหม กะสลับวันไหนบ้างอะขนมนี้
Gapo?
สลับทำวันไหนบ้าง
Hok tu nak hari.
อ๋ออันนี้ทำทุกวัน
Hok tu hari tak ada hari habis. Kacau tu.
วันก่อนมันหมดนะครับมันจะมี ขนมอันนี้อันนึงแล้วก็อีกอันนึงที่เขาจะทำเป็นช่วงๆแล้วก็เราปะอีแก
Kacau.
เราถ่ายแล้ววันก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้นะฮะ นี่จะมากินอีกตัวหนึ่งนะฮะเนี่ย ขนมชื่อว่า กาโตนะฮะ ขนมกาโต ก็เป็นชื่อของที่นี่เนี่ยที่อื่นผมไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าปลาอะไรดอก
Ih, tahu.
ไม่แน่ใจนะ เนี่ย
Tahu tu.
เขาจะแพ็คไว้ขายอะไรเท่าไหร่เนี่ย
Puluh kok.
10 บาทนะฮะ นี่เราจะมากินกัน
10 บาท 10 บาท
ก็ทำจากอะไรกันนี่
Pulut hitam.
ข้าวเหนียวดำเนาะ แล้วก็อะไรอีก
Apa dengan berah jemuh sikit.
นี่มันจะ มีน้ำตาลนะฮะกะฝากแกะหน่อย <laughs> อันเนี้ย
Aku berah goreng.
ก็จะมีนี่ทำจากข้าวเหนียวดำเนี่ย
Oh.
ผสมกันครับผม
Eh,
ผสมกับ อะไร
berah pulut je. Berah ni. Berah jemuh sikit.
อ๋อ แป้งข้าวเจ้าผสมกับข้าวเหนียวดำนะฮะ
Ha.
แล้วก็เขาจะใส่เป็น ข้าวคั่วนะฮะเนี่ย แล้วก็ใส่
Ya.
น้ำตาล น้ำตาลเป็นตัวเดียวกันไหมกับละปะอีแก
Tu dak tu.
คนละตัวกันนะเนี่ยใส่น้ำตาลราดลงไป ก็เป็นขนมหวานนะครับ เนี่ย ก็ ง่ายๆเลยนะครับก็คือทำมาจากข้าวเหนียวดำ ข้าวเจ้าแป้งข้าวเจ้า แล้วก็ ตัดเป็นแผ่นๆ เนี่ยมันจะหนึบๆหน่อยนะ แล้วก็มาคลุกกับมะพร้าวอันนี้เป็นมะพร้าวอ่อนใช่ไหมครับ
Ha.
คลุกกับมะพร้าวอ่อน เนี่ย แล้วก็มี อะไรนะ ข้าวคั่ว ก็จะกรึบๆหน่อยนะครับเนี่ยลองกินดู มันจะมีเสียงกรุบๆ <laughs> ก็เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่เนาะ มันจะมี คือ รสชาติเนี่ย ถ้าเป็นตัวนี้มันจะเหนียวเหนียว นะ หนึบหนึบ นะ ใส่มะพร้าว แล้วก็หวานด้วยน้ำเชื่อม น้ำเชื่อมนี่ ใส่อะไรบ้างอ่ะ
น้ำตาลปี๊บdengan tebu saka sikit. น้ำตาลปี๊บ
ใส่ใบ อะไร ใบเตยไหม
Bubuh soyok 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 lah tu bubuh lah itulah masak misal.
ก็จะใส่เป็น อะไรนะ น้ำตาลนะครับ น้ำตาลโตนดแว่น น้ำตาลแว่นโตนดอ่ะแล้วก็ใส่ น้ำตาลนิดหน่อย แล้วก็ใส่ใบเตย ใส่เกลือไหม
Dalam misal dok
ดอกบัว เกลือก็จะใส่ในมะพร้าว
Tu beli น้ำตาลมะพร้าวtu.
ก็อร่อยเนาะ มัน หนึบหนึบ วันหนึ่งทำเยอะไหมครับ
Wak sikit tu ya, 20 ห่อ ya.
แต่ละวันเขาทำไม่มากนะฮะ
20 ada banyak tu ya.
ทำวันละ20 ห่อเองนะฮะ ก็คือใครจะกินตัวนี้เนี่ย จะต้องมา ช่วงเช้านะฮะ ก่อนเที่ยงต้องมาแล้ว
Baru ni habis yang mari tak ada.
แต่ถ้ามาหลังเที่ยงส่วนใหญ่จะหมด เขาทำเป็นตัวเสริมนะ ก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะ จาจอ จาจอเดี๋ยวจะมากินพรุ่งนี้ ติดตามกันนะ คือวันนี้จะมาถ่ายสองอย่าง
ปลาครีมแหละ
นะ
ปลาครีม ปลาครีม
ไม่ใช่ครับ ทิม เดี๋ยวบางอา
Oh, dia panggil ปลาครีม
ลอดช่อง ลอดช่องเหรอ
Panggil ปลาครีม ปลาครีมไข่เต่า Kita tak ada ไข่เต่า
ก็เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง ก็มากินกันได้นะครับ เนี่ย ร้านอยู่ติดกับ โรงเรียนกาหยีนะครับ เนี่ย ทางเข้า เข้ามาทางนู้นนะครับ เลี้ยวมา อยู่ข้างๆโรงเรียนกาหยีเลย ก็ถ้ามาไม่ถูกก็ ตั้งเป็น โรงเรียนกาหยี โรงเรียนเทศบาลบ้านกาหยี ก็ได้เลย ก็คือขนมบ้านเราเนี่ย สามจังหวัดเนี่ยมันมีเยอะ ทั้งขนมที่เป็นขนมโมเดิร์นนะ แล้วก็ขนมที่เป็นของเก่า แต่ผมจะพยายามเสนอที่มันเป็นของเก่าอ่ะ เพราะว่าที่อื่นมันไม่มีนะครับ แล้วก็หากินยาก แล้วก็คนใหม่ๆเนี่ยไม่ค่อยจะทำแล้วนะ ก็มาให้ดู ก็เดี๋ยวผมก็นึกเรื่อยๆแหละว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูเรื่อยๆเลยนะ เป็นเอกลักษณ์ของคนสามจังหวัดอ่ะ โอเคไหม ก็จะหมดแล้ว <laughs> แทนมื้อข้าวได้หนึ่งมื้อเลยนะครับ อิ่มแล้วเนี่ย ก็มาลองดูมาลองชิมกันได้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ วันนี้จะมาให้ถ่ายมาให้ดูนะ อันนี้แค่ 10 บาทเองนะครับเนี่ย อ๋อ หมดเลย <laughs> บาย แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้า ในตอนหน้าเดี๋ยวจะพาไปไหนเนี่ย ติดตามกันนะครับ วันนี้นี่ก่อนนะครับ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีครับ